ไม่มีลมเลย
ใช่พี่
ลมแม่งนิ่งกริบเลย สวัสดีครับ ครอบครัวสัปเหร่อเจอผีนะครับ พบกับ ผมในเพจรองเปิ้ลนะครับ แล้วก็ในช่องทาง YouTube รองเปิ้ลด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูนะครับเขาเรียกว่าสถานที่ตรงนี้คือถ้ามาช่วงกลางวันผมมั่นใจนะว่าสวยงามแน่นอน เพราะมันเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ที่นี่กลางวันก็ไม่ค่อยมีคนจะมาเดิน เพราะว่ามันอยู่ในเขาเรียกว่าเส้นทางลึก ลึกมากนะครับ เป็นจุดเขาเรียกว่าจุดที่ชม สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเนี่ยแบบเขาเรียกว่ามันอยู่ในข้างในลึกมากในเชิง ในป่าเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนเข้ามา แต่สาเหตุหลักที่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเคยมีคนเข้ามาแม้กระทั่งตอนกลางวัน นอกจากเสียงนะครับที่มันเหมือนผมไม่แน่ใจว่ามีคนมาหาปลาหรือมาหา เขาเรียกทะเลอะไรนะสัตว์ทะเลอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่ามาช่วงกลางวันแล้วทำให้เกิดเสียงแล้วไปจินตนาการกันเองว่าเป็นเสียงผีเป็นเสียงของ ดวงวิญญาณอะไรต่างๆแบบนี้หรือเปล่านะครับและที่สำคัญกลางคืนก็ไม่มีใครเดินเข้ามาเหมือนกันแต่วันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง เขาต้องมาเดินชมกันตอนกลางวันแต่กลางคืนนี้เราเนี่ยจะมาดูมาพิสูจน์กันเขาบอกเจอผี เจอโดนหลอก มีคน โดนหลอกแม้กระทั่งกลางวัน ดูซิว่ากลางคืนเราจะเป็นยังไงใครที่เข้ามาตอนนี้มาชมแล้วนะครับฝากแชร์นะครับมีดาวส่งดาวให้ด้วยแล้วกันนะครับไป เข้ามา โอ้โห
เฮ้ยพี่
เสียงเดิน โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวดีว่ะเฮ้ย มันเหมือนมีเสียงมันเหมือนมีคนน่ะ
ใช่พี่
เหมือนมีคนอยู่
เนี่ย
เนี่ย อันนี้เดี๋ยวให้ฟัง
เฮ้ย
มันเหมือนมีคนอยู่ฮะ เหมือนมีคนอยู่จริงๆ
มันอยู่ใกล้ๆเราเลยนะพี่
เนี่ยใกล้ๆตัวเลย นี่ถ้ามีปลาหรือปูปลาหรือปูเนี่ยนะครับยังพอเห็นตัวมีน้ำน้ำอะไรให้เห็นอันนี้ไม่มีน้ำนะฮะ เนี่ยดูนะดูจากพื้นเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะ เออน่ากลัวดีเว้ย
เฮ้ย
ว่าเสียงอะไรวะเสียงพวก
ใช่ดิพี่
เสียงปูเปล่าวะ
ไม่แน่ใจผมไม่เคยได้ยินเสียงปูเลยนะพี่
คุณดูครับบรรยากาศแม่งน่ากลัวดีเว้ย
แล้วเงียบด้วยพี่
คุณดูดิ ไอ้เหี้ย เฮ้ยหลอนใจได้เลยว่ะ คือณวันนี้ตอนนี้นะครับ ภาพที่เราเห็นคือมันเป็นต้นไม้ เขาเรียกต้นกงกลางเหรอมั้งประมาณนี้นะฮะสูงสูงเนี่ย ชะลูดอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยไม่มีน้ำ เสียงเมื่อไรโผล่จากน้ำ แข็งแรงเปล่าวะ โอ้โห
แม่งคนเงียบเลยพี่
อดออดแอดแอด ศาลาอะไรอ่ะจุดชมวิวเหรอหรืออะไร กลางวันยังไม่ค่อยมีคนมาเลยฮะ ไม่ต้องห่วงกลางคืนไม่มีใครแน่เราพามาดูบรรยากาศกลางคืนนี่แหละ คือดีเว้ย เป็นไม้อย่างดีเลยว่ะ ทำดีมากอ่ะแข็งแรง
อืม
ไม่ใช่เหมือนเสียงคนเดินอ่ะเอ้ย
เฮ้ย พี่
โอ้โห เม
ครับพี่
ถ้ามึงเห็นคนเดินอยู่มึงจะทำไง
วิ่งอะพี่
มึงจะวิ่งหาพ่อมึงไงมึงก็ต้องดูสิว่าใช่คนหรือเปล่า
โอ้ยโหยอย่างนี้ใครจะเขาจะมาเดิน เดินยังเดินลำบากเลยพี่
ก็จริง แต่ไม่น่ากลัวดิเว้ยคุณดูนะสภาพต้นไม้มันเหมือนแบบเหมือนปีเอ้ย
อุ้ย
มันเหมือนตัวอะไรอ่ะเนี่ยเหมือนขาเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นแบบเก้งๆกางๆยาวๆแบบ
ถ้ามันขยับนี่ผมทิ้งกล้องเลยนะพี่
มึงนี่ มันเสียงอะไรวะ เขาบอกข้างในนี้นะครับมีศาลนะครับเป็นศาลเจ้านะครับสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปชมภารกิจเต็มๆนะที่พวกเราจะทำภารกิจกันนะครับ แต่ตอนนี้คือผมอยู่กับเจ้าเมย์สองคนอยู่กันแค่นี้ ผมกับไอเมย์มากันสองคนแค่นี้
ครับผม
อยู่ด้านหลังนะครับที่เราเดินเข้ามานะครับมากันสองคนแค่นี้นะครับ
แล้วมันเงียบมากเลยพี่ เฮ้ยพี่เสียงเหมือนคนเหมือนเสียงขู่อะ
เออ เข้าไปลึกขนาดไหนวะ
ลึกอยู่นะพี่
มันดูไม่ค่อยแข็งแรงอะไม้มันอะ
วิ่งไม่ได้เลยนะพี่วิ่งนี่ ตกแน่นอนพี่
ร่วงวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะพี่
ไม่นึกว่าตัวอะไร มันตั้งโดโดขึ้นมา เนี่ย กิ่งไม้กิ่งไม้มันเป็นแบบเป็นตั้งโดโดขึ้นมาเลยฮะ นี่ผมว่าน่าจะเป็นเสียงของ ปูหรือเป็นสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ที่มีเสียงอยู่ตลอดเวลาตอนนี้นะเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันแคบว่ะไอเมย์
ใช่พี่
มันแคบลงไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย
อืม อืม
โอ้ไอ้เชี่ยหลบด้าน เฮ้ย
เฮ้ย
คือเสียงมันแปลกกว่าที่จะเป็นไอ้นี่ฮะกว่าที่จะเป็นดินหรือว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นอุปกรณ์หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ เหมือนตัวอะไรที่มันเคาะอุปกรณ์อะแบบ
อืม อืม
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยเปิ้ล
เฮ้ยมาเอาไอเมย์ไหนบอกไม่มีทางแยก ยังไง
อันนี้ไปศาลาพี่
อ๋อเป็นศาลา โอเคอ๋อโอเคโอเคงั้นไปทางนี้ฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะคุณดูฮะสภาพทางตอนนี้คือมันแคบลงไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นสภาพป่าแบบสูง แต่ตอนนี้มันเป็นป่าแบบที่จะล้อมตัวเราอย่างเงี้ยมันเหมือนอึดอัดฮะ
เฮ้ย
เข้า เฮ้ยใครวะ
พี่ เหมือนมีคนเดินตามเลยว่ะ
ใครวะ ไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยเอ้า ไอ้เมย์
ครับ
โล่ง เฮ้ย ห้องเป็นป่าโล่งๆแล้วอ่ะ มันเป็นป่าโล่งๆเลยอ่ะ
พี่ อากาศมันวังเวงว่ะพี่
เออเนี่ยมันเอ้ยมันเห็นเป็นอย่างนี้เลยว่ะมันเป็นแบบเฮ้ย เอ้าตันเฮ้ย เฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ย
นี่พี่
ซ้ายเหรอ
ใช่ครับ มีป้ายบอกอยู่นะศาลเจ้าแม่ไป
อุ้ยศาลเจ้าอ๋ออ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยว ติดตามในเพจนะฮะในเพจนะครับชุมชนคนหลอนนะครับเดี๋ยวพวกผมนะครับไม่ต้องเรียกพวกมีผมกับไอ้เจ้าเมย์สองคนตอนไลฟ์สดนะครับแต่คนที่มาดู เทปนี้แล้วนะกลับไปดูนะครับไลฟ์สดนะครับในเพจชุมชนคนหลอนนะครับเราไปไลฟ์สดที่นั่นนะครับตอน 3 ทุ่มตรงเฮ้ยอะไร
เฮ้ยพี่ เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
ตะกี้มันเหมือนมีคนเดินมีคนยืนอยู่แล้วก็เดินเข้าไปข้างในอะพี่
บ้าเปล่า
จริงพี่
เชี่ย ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูตอนไลฟ์สดนะฮะไปดูตอนไลฟ์สดอีกทีนึง
ไปไปพี่ไปก่อน
ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไป